ชีวิตคู่จะไม่มีคุณค่า ถ้าชีวิตข้านั้นไม่มีคู่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นเหา ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ฝันเห็นเหา ทำนายได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีลาภลอย หรือว่าลาภจากการเสี่ยงโชค แต่ควรจะเสี่ยงโชคกับสิ่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ถูกใจ ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตร หรือว่ามีความใกล้ชิดกับแฟนมากขึ้น คนที่อยากทำธุรกิจใหม่จะได้เริ่มธุรกิจใหม่ แล้วก็มีความก้าวหน้านั้นรออยู่ หากทำงานประจำจะมีผู้ใหญ่นั้นออกหน้าเจรจาช่วยอยู่ครับ แต่ว่าให้คุณนั้นดูแลเป็นพิเศษครับ ในเรื่องของการลงทุน ถ้าหากคุณนั้นลงทุนร่วมกับผู้อื่นช่วงนี้ ให้ชะลอ แล้วก็ให้ดูแลสุขภาพของคนในบ้าน ซึ่งอาจจะมีการเจ็บป่วย แต่ว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถ้าหากคุณฝันเห็นเหาเต็มหัวเลยนะ แต่ว่าเป็นหัวของตนเองเนี่ย ถ้าคุณนั้นโสด จะมีเสน่ห์ครับ ขอให้คุณนั้นพบคนที่ถูกใจด้วยนะครับ ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว ก็มีโอกาสที่จะมีบุตรในเร็วๆนี้ ถ้าหากคุณฝันเห็นเหาบนหัวของคนอื่นแล้วแล้วก็ การงานนั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่น คนโสดนั้นมีโอกาสที่จะพัฒนาจากเพื่อนนั้นเป็นคนรัก ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังการเผลอใจ เพราะว่าคุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆในช่วงนี้ เพศตรงข้ามจะเข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นระวังการเผลอใจไปคบกับคนอื่น แล้วก็ให้ระวังคำพูดนะครับ ให้พูดถนอมน้ำใจกันกับคนรักของคุณ ฝันว่าฆ่าเหา ทำนายได้ว่า คุณอาจจะมีปัญหาปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานได้ อาจจะมีปัญหาเรื่องของเงินทอง หรือว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องในเรื่องของเงิน ในด้านของการงานธุรกิจเนี่ย ให้ชะลอการลงทุนไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของสุขภาพ คนในครอบครัวก็อาจจะป่วยและไม่สบายได้ แต่ว่าจะไม่กระทบกับเรื่องของความรักนะครับ ถ้าคนโสดเนี่ยยังมีเกณฑ์ครับที่จะพบคนเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ถูกใจคุณด้วยแล้วกัน แล้วก็ถ้าคนมีคู่เนี่ยก็ยังคงให้พูดด้วยความนุ่มนวล ให้ถนอมน้ำใจกันต่อไปครับ ขอให้คุณมีโชคลาภดั่งคำทำนายด้วยนะครับ เลขมงคลของคุณก็คือ ฝากกดติดตามกดถูกใจกันด้วย ถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านกับผมเกมมิติชัย ช่อง Start Today ถึงจะไม่ใช่คนมีเสน่ห์แบบป้าง แต่ก็จะไม่ทิ้งไว้กลางทางแบบโปเตโต้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ